ทุกท่าน เดี๋ยววันนี้จะไปดูไปห้างกันนะครับ กับทีมงาน วันนี้ลบสององศา ตามมาครับรุ่นน้องที่กำลังเตรียมตัวนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาว เตรียมผ้าเตรียมอะไรมาด้วยนะครับ เสื้อแขนยาวเสื้อ กันหนาวนะครับ ที่เป็นหนาๆนะครับ สวัสดีครับ
โอ้
ชื่ออะไรครับเนี่ย
โอ้ ชื่อ น้อยครับน้อย
ตาน้อยตาน้อย จากจังหวัดอะไรครับ
เออ โอ้ชัยภูมิส่งข้าวขวด
ชัยภูมินะครับเนาะ
เออ
อ๋อได้มีความรู้สึกยังไงมาฮอด
โอ้มาฮอด
เกาหลีใต้ล่ะ
มาฮอดแล้วก็ดีใจแล้วก็หนาว
ดีใจเนาะครับเนาะเฮ็ดเฮ็ดงานนี้ยังครับเนี่ย
เออ ยังยังครับยัง
เฮ็ดงานเมื่อไหร่ครับ
มือมืออื่นวันจันทร์
พรุ่งนี้ทำงานเนาะ
เออ
โอ้ยังไม่ได้ทำงาน เดินทางเมื่อไหร่ครับเนี่ย
โอ้เดินทางยี่สิบเอ็ด ถึงยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด อืม
โอ้
การว่าสิครับเมื่อไหร่
โอ้เวลาสามปีสี่ปีไปแล้วครับ
โอ้สามสี่ปีแล้วครับเนาะมีหยังฝากถึงญาติพี่น้องทั้งไทยแลนด์มั้งครับเนี่ย
ครับ โอ้เดี๋ยวส่งเงินมาให้เด้อรอถ่ายอยู่หันละ
เอ้ยแต่อบอุ่นนะครับตาน้อยนะครับชัยภูมินะครับ
เออ เออ
ปฏิส่งเงินไปเด้อนะเงินเดือนออกปฏิส่งนะครับ
เอา เออเอา
มีหยังฝากถึงรุ่นน้องที่กำลังเดินทางมาบ่ครับตอนนี้
เออให้อดเอารอนี่ก็รอสามปีค่อยสิได้มา
เอออายุเท่าไหร่ครับนี่ขออนุญาตถาม
โอ้อายุ สามสิบเก้าปี
สามสิบเก้าปีนะครับตาน้อยนะครับสามสิบเก้าปียังได้มากครับ
เออ กลับไปก็ สี่สิบกว่าพอดี เออ
แท็กสองมาแต่แท็กสองหาสิบบ่
เออเลขสองก็จะห้าสิบเออ
เออ
เลขสองห้าสิบ
กำลังเดินทางมาเนี่ยเตรียมยังยังมาเนี่ยครับ
มื้อนี้ บ่ติดลบ โอ้เตรียมมาเลยกางเกงขายาวเสื้อผ้า ไปบ่ได้ซื้อเออ แลกเงินมาจากล้านหนึ่งก็พอ ล้านบอล
รันวอนเนาะครับเนาะเป็น
สองหมื่น เจ็ดพันหนึ่งร้อยบาทเงินไทย
สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท
เออบางคนก็บ่พอครับมันซื้อที่นอนอีกสองแสน รถจอดอยู่นี่ก็บ่หลายบาทนะครับเนี่ย สี่ล้านเป็นเงินไทยก็บ่หลายบาทครับรถถึก
รถรถไม่แพงเนาะ
เออจักรยานแสนสอง
แพง
สกูตเตอร์แสนเจ็ด
อ่า
เออ
ขอนแก่นเนี่ย
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผม
อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
อยู่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นขอนแก่นอำเภอหยัง
อำเภอชนบท
อำเภอชนบท
ครับครับ
อ๋อเป็นไงครับมีความรู้สึกจังไหนเดี๋ยว
กะดีอยู่ครับผม ดีอยู่
ไหนไม่เห็นงานเห็นเห็นงานนี่ยังครับเนี่ย
ครับฟรี ก็สั่งครับก็สั่งครับ
โรงงานเมื่อไหร่เนี่ย
โรงงานวันวันจันทร์ครับผม
อ๋อมือเนาะครับเนาะของครับตาหน่อยเนาะ
ครับ ครับผม
มียังฝากบอก ไอ้ลูกเมียทั้งบ้านบ่ครับตอนนี้
กะ รอรับเงินครับผม
บอก
<laughs> รอรับเงินรอรับเงิน
บอก
ครับผม
บอกคือกันครับตาหน่อย
ครับครับ
<laughs> สิพากันไปใช้ครับเนี่ย
ว่ากันไปซื้อเสือแล้วครับมื้อนี้
อ๋อ
มันมีเสือใจแล้ว
เสือสือที่นอนนะครับเขาบ่มีไหเนาะ
ครับผม ครับครับ
ที่พงที่พักโอเคป่ะครับ
โอเคครับสำบายอยู่
อ๋อครับครับเดี๋ยวไปรีบขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับผม ครับผมครับ
หนุ่มขอนแก่นนะครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม บ้าวยังเนาะครับเนี่ย
บอบอมนครพนมครับ
บ่าวบอมนครพนมนะครับโอ้หัวหน้าหัวหน้ากลุ่มทั้งนี้ครับ
ช่องยังน้อยฝากช่องยังนี่
หนุ่มอุบลคนภูจองนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับ
เป็นไงครับมีความรู้สึกยังไงครับ
โอ้หนาวหนาว
อ่าตื่นเต้นวะเดี๋ยวมาเหตุงาน
หนาวแฮง ตื่นเต้นอยู่นะเดี๋ยวมื้ออื่นยังว่ากันอีกรอบ
ยังไม่ทันเหตุงานเนาะครับเนาะ
แมนแมนมื้ออื่นเขางานมื้อแรก
อ่าฝากถึงรุ่นน้องที่เดินทางมานะครับต้องเตรียมยังมาแน่ตอนนี้
โอ้สุดกันหนาวกางเกง
ครับผม
รองเท้าถุงเท้านี่ ครีมเคิมถือยังไม่ได้ถือมาก่อนเลย
อืมอากาศหนาวเนาะครับช่วงนี้เนาะ
อากาศหนาวหนาแห่งไผแห่ง จัดมาไว้
อ่าฝากถึงน้องๆที่เพิ่งเพิ่งเรียนนะครับเพิ่งเรียนนะต้องเฮ็ดจังไดถึงจะได้มา
โอ้เฮียน เรียนอ่านหนังสือหนักๆเด้อ
ครับ
สอบไม่ผ่านจึงบ่เสียเวลาหลาย
มันมัน
เฝ้าสอบแล้วเฝ้ามา
ครับมันเป็นเรื่องง่ายเนาะครับเนาะ
แมนแมนเพื่อสิทาโอ้ย
กว่าจะได้มา แต่ละคนสอบได้กับบ่ได้มาก็มีนะครับแล้วแต่ดวงไผดวงมัน
ฝึกไว้ฝึกไว้สอบแล้วก็อย่าเพิ่งเซาอ่าน มานี่มอนี่มีไผอ่านหนังสือมาจากคน คุยรู้ก็บ่รู้เรื่องอยู่นี่
แต่ข่าวว่าไอ้แคมป์งานแคมป์นี้บ่มีรุ่นพี่บ่ครับรุ่นแรกใช่ไหม
รุ่นแรกรุ่นแรกคนไทยรุ่นแรกครับ
รุ่น รุ่นรุ่นเบิกบุกเบิกนะครับรุ่นแรกนะครับเนี่ย
อ่า
สิพากันไปใช้ครับเนี่ย
ว่าย่างรอเรียนมึงก่อนว่าแถวนี้มีหยัง
อ๋อ
น่าสนใจป่ะ
จะพากันไปห้างนะครับเนาะ
แมน
มีหยังท้ายสุดนะครับมีหยังฝาก ครอบครัวนะครับลูกเมียนะครับอยู่ต้องบ้าน
โอ้ เต็มที่ บ่ต้องห่วงอยู่สบาย
เออ ครับ
อาหารการกิน อุดมสมบูรณ์แถวนี้
โอเคครับผม
โอเคครับ
ขอบขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอแค่มีเงิน
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับผมบอม นครพนมนะครับ นี่สัมภาษณ์หนุ่มเนื้อก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ เออขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อย
เด็กดอยครับเด็กดอย
เอออยู่จังหวัดอะไรครับชื่ออะไรครับเนี่ย
อยู่น่านครับอยู่น่าน
นั่นชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อกรณ์ครับชื่อกรณ์
ชื่อกรอยู่น่านเนาะ
อยู่น่านครับ
ครับเออเดินทางมาไหนครับเนี่ย
เดินทางมาแล้วครับ
เดินทางมาเดินทางมา
ขอเดินทางเดินทางมายี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อทำงานหรือยังครับเนี่ย
ยังเลยครับมาเพิ่งมาถึงครับยัง
บ่ยังไม่เห็นหน้างาน
ยังไม่เห็นหน้างานเลยครับยังไม่เห็นหน้าตัวเองด้วย ปิดหน้าปิดตาอย่างเดียวครับ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับเนี่ย
หนาวดีครับหนาว
หนาวนะ
อากาศหนาวครับติดลบครับติดลบสี่ลบห้าครับ
ไอ้ฝากถึง ครอบครัวอยู่ทางบ้านนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
รักและคิดถึงเสมอครับนี
เออพร้อมพร้อมโอนตังใช่ไหม
่
เงินเดือนออกพร้อมโอนตังใช่ไหม
<laughs> พร้อมโอนครับพร้อมโอน ทำงานก่อนครับยังทำงานก่อนครับ
ฝาก
โอ้ไม่
ฝากถึงรุ่นน้องที่กำลังเดินทางมาหน่อยครับ ต้องเตรียมตัวยังไงแล้วก็คนที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
มามาถึงงานยังไม่ได้ทำหมดเป็นล้านแล้ว
ผมนี่หมดห้าหกแสนแล้วนี่ ยังไม่ได้ทำงานเลย ฝากถึงรุ่นน้องหน่อยครับที่ที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้นี่ ต้องทำยังไงบ้างถึงได้มาถามมาเยอะเหลือเกินครับ
อดอดทนอย่างเลยครับ อดทนอย่างเลยครับ เสื้อแพงครับสาม รอสามปีครับเสื้อ
เออ
เสื้อเสื้อบินนะครับ
เสื้อ อี พี เอส เนาะ
เสื้อ อี พี เอส ครับรอรอนานรอนาน
เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้
สู้ๆครับ
เอ่อจะไปไหนกันครับเนี่ย
หาชุดทำงานเนี่ยครับ หาเสื้อผ้า
อืม
รองเท้า กันหนาวครับ สอบติดชีวิตเปลี่ยนนะครับ แต่ต้องรอนานหน่อยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณขอบคุณมากบ่าวลำปางนะครับ บ่าวลำปางบ่าวลำปาง